สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย วันนี้ผมกลับมาเป็นนักเมี้ยนบ้านอีกแล้วในเกม บ้านปีนปึ๊บ2เมื่อนี้ผมได้รับอีเมลจากพ่อใหญ่มาร์ค
พอดีว่าอ้วกำลังจะจากห้องนั่งเล่นใหม่แต่ผนังมันห่างแหมมีความเสียหาย และต้องการผู้เชี่ยวชาญสำนักการพิเศษอยังโตมาซอยผมได้บอและผมก็ฝากปูกระเบียงใหม่เด้อเปลี่ยนอ่างอาบน้ำเป็นฝักบัวพร้อมเด้อจังได้อาบแซ่บๆและอ้วก็ฝากเนื้อเปลี่ยนสีผนังด้วยนะโอ้โหที่ห้องนอนสีแดงและเกิดมารบกวนประสาทครับ
คือเก่าครับผู้ใดติดตามมาโดนปานนี้แล้ว ให้กำลังใจกันก่อนไปเบิงกดไลค์จักเทือหนึ่งจาก <coughs> ให้เน้นๆเด้อจ้าสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกดูไปสักพักโดนใจถูกใจตอนไหนก็ค่อยกดไลค์ตอนนั้นนะจ๊ะ lightkira channel กลับมาที่ริมชายหาดอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับบ้านพ่อใหญ่มาร์คโอ้ดีบอบ้านล็อกดาวน์ปะเนี่ยบอวางตึ้งเลยเนี่ยไหนดูซิต้องทำอะไรบ้างเข้าบ้านครับ ได้ไหมเนี่ยบอไม่ได้แหมนึกว่าจะได้แต่หน้าบ้าน ห้องรับแขกห้องแรกห้องนี้มีของที่ขายได้13ชิ้นนี่ไงเอาเลยครับบ่เสียเวลานี่วอลเปเปอร์ลอกแล้วเดี๋ยวเราจัดการให้ใหม่ โซฟานี้ด้วยอุ๊ยเดี๋ยวนะทั้งหมดนี่เลยเหรอ เฮ้ยเคาน์เตอร์ เก้าอี้ปึ๊บ หนังสือนี้กดอ่านได้นะทุกคนผมไม่เคยอ่านสักทีเลยนี่ไงอ๋อเป็นแบบคู่มือนิดหน่อยขายสันดอกต่อไปสิ่งที่ต้องทำคือเอ้ยห้องนี้ไม่มีขยะเลยครับเดี๋ยวเราต้องเคลียร์พื้นที่ครับมานี่เลยครับโซฟาไว้มุมนี้โอ้พื้นเป็นรอยเต็มไปหมดเลยโต๊ะย้ายครับย้ายเอาไว้ฝั่งนี้ก่อนนะแล้วก็ทั้งหมดนี้เลยย้ายไปตรงมุมนี้ทีวีเครื่องเกมนะครับมาแอบก่อนแอบก่อนเอาไปวีโปสเตอร์ ติดไปนี่ก่อนนะลูกโคมไฟขยับนะครับ มับเรามาทาสีกันก่อนอื่นเลยซื้อสีที่เขาต้องการคือสีนี้ครับจัดไป327วางลงโบ๊ะ จุ่มแล้วก็ลากครับนี่ทั้งแถบ ปืด ทั้งผนัง แล้วก็ ตู้เลยครับปาด มีคนบอกว่าพี่ครับมันขยายได้นะแปลง ผมไปเช็คแล้วครับทุกคนต้องอัพ perk ครับ <laughs> เพิ่งเริ่มเล่น perk นั้นผมยังทำไม่ได้ครับ เห็นแล้วมันยืดปืดได้เลย อีหลีบ่ได้ตัวดิเอาบ่เสือบ่เอาให้เบิ้งนี่ perk ตรงแปรงทาสีนี่ครับ นี่ตรงนี้มันปืดออกนี่เด้มันหดได้ยืดได้ รอก่อนนะทุกคนค่อยๆลากไป อ่ะเบิร์ดจุ่มจุ่มจุ่ม โบะเข้าไป นี่ปรับเมาส์เร็วแล้วนะเนี่ย นี่ก็ต้อง ที่เราเมาส์ก็ไม่พออยู่ดี ปืดปืด ทาไปวงกลมครับ ทาไปวงกลม นี่ค่อยไปตามเก็บจุดเล็กๆทาไปก่อน ปืด perk up แล้วเป็นไงแน่นอนครับเราต้องเอาแบบขยายก่อนนี่ไง นี่ ยืดหดได้ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอ้โหสะดวกขึ้นเยอะเลยจุ่มดิโบ๊ะโอ้โห ใหญ่เป็น8เท่านี่ ลากไปเลยครับทั้งแถบมับ ตูด โอ้โหโบกโบก เดี๋ยวเกินเขตไปแล้วเนี่ยโบกทีเดียว ใหญ่สมคำล่ำลือ ทีนี้ก็มาทำความสะอาดคราบสีที่มันเลอะตะกี้ครับ part ที่แล้วผมมีสเปรย์แต่ผมพลาดครับทุกคนลืมกดใช้สเปรย์แบบนี้ จืดนะ <laughs> เนี่ยออกอย่างง่ายเลยไปไง จืดเนี่ย โอ้ยถือไปซื้อ part ที่แล้วแหมต่อไปก็พื้นตรงนี้ฉีดเข้าไปนี่แล้วก็เช็ดมาง่ายดายเลยทุกคนดูปืดเรียบร้อยย้ายเฟอร์นิเจอร์ไว้ฝั่งนี้เพราะเราจะเคลียร์พื้นทางนี้ครับ ต่อไปคือใช้สิ่งนี้นี่คือพื้นที่เขาต้องการนะครับกระชิ่งนี่ไงเอาสิ่งนี้ออกมา เลาะแล้วก็วางไปใหม่โอ้ วางไปครับตรงนี้ปูใหม่เป็นสีนี้มาเลยเหรอใส่เขาต้องการแบบนี้จริงๆเอ้าไม่ตรงแม่งเปลืองปะเนี่ยอ๋อได้อยู่ปืบปืบ นี่ปู กระเบื้องใหม่เรียบร้อยโอ้โหเนียนกริบต่อไปคือการซื้อเฟอร์นิเจอร์อ่ะซื้อมาวาง1 2 3 4เอาชั้นวางเดี๋ยวเราจะมาวางแถวนี้แหละ วางไว้ก่อนแล้วก็ชั้นวางอีกแบบหนึ่งอ่ะต่อกันเลยปึ๊บสุดท้ายคือที่วางของป้าเนี่ยวางนี้ก่อนนะทุกคนค่อยจัด ในห้องนี้ของครบแล้วเดี๋ยวเรา ขายที่คืนก่อน ปึ๊บสีด้วยป๊าบนี่ค่อยซื้อใหม่คุ้มหรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวมาจัดใหม่นะไปเคลียร์ห้องอื่นต่อก่อน ฝั่งนี้คือห้องอะไรเอ่ยอ๋อห้องนอนเขาอยากเคลียร์นี่ไงสีแดงตรงนี้ออกเขาบอกว่าแสบตาเกินในห้องนี้เฟอร์นิเจอร์ออกโทนสีเขียวนะทุกคนเนี่ยขาวแล้วก็เขียวถ้างั้นกระเบื้องตรงนี้ผมเอาเป็นออกสีเขียวแล้วกันนะลายด้านใน ประมาณนี้เฮ้ยเหมาะเลยหยิบมา ขออนุญาตครับปราบขอให้ ปราบ นี่โอ้โห เหมาะอีหลีได้ล่ะไม่ได้เหมาะเล่นเลยนะเหมาะแบบอีหลีเลย ปืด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 วางยังไงไม่เท่ากัน <laughs> finish job ไม่เอา ใครจะขี้ค้านปานนั้น finish job ไวแท้นี่ อ่ะหมด มา อีกปืดหนึ่งปั๊บเฮ้ยเดี๋ยว เชียเลยป้าย เฮ้ยมันเลยป้ายย้อนได้ไหม undo เลย <laughs> ใช่ไหม แล้วผมจะซ่อมเองตรงนี้ยังไงเนี่ยผมต้องซื้อมาเปลี่ยนปะมึงก็เปลี่ยนทั้งผนังเนี่ยแม่งให้กลายเป็นสีเขียวให้หมดเลยแล้วกันนะ <laughs> ชิบหายการช่างอีกแล้วอย่านะหนึ่งไม่เป็นคนแบบนี้ฮะผมจะแก้ไขปัญหาจะไม่ปล่อยผ่านเป็นความรับผิดชอบของเราเราเป็นช่างที่ดีปึ๊บ ผมต้องมาแก้ไขปัญหาที่ผมวางไว้ครับทุกคนมันติดเตียงโอ้ยจะมาสลีปอะไรตอนนี้แหละเปิดออกดิ เดี๋ยวย้ายเตียงไปนอกบ้านก่อนแป๊บนึง อ่ะ นอนข้างนอกก่อนนะพี่ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวไปเอาเรามาแก้ปัญหากันนี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยพี่ ลายนี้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 สวยกว่าลายนี้สวยกว่าสวยกว่าตรงไหนไม่รู้แหละสวยกว่าไปแล้วเดี๋ยวนะมันแค่ถึงตรงนี้ไม่ใช่หรอวะแม่กูสูงขึ้นไปอีก อะไรนี่หนึ่ง ช่างมันหนึ่งเอาเท่านี้ก็เท่านี้ไป ไอ้ชั้นตรงนี้ก็ขวางทางอีกแล้วย้ายของครับหาเรื่องหาราวง่ายๆอีกแล้วเอาลบไปก้อนลายเอ้ย ติดใหม่ปึ๊บ ปึ๊บฮึบโอเคค่อยๆหนึ่งเดี๋ยวพลาด ปึ๊บ โอเคเขากลับมาคงจะบ่นเนาะผมบอกให้คุณเปลี่ยนแค่สีแดงนี่นะคุณเปลี่ยนลายไม้ผมทำไมบาสิวาเนาะเทกลับมาแล้วครับจัดให้มันลงล็อกเฮ้ยสู่อุปกรณ์พวกนี้เดี๋ยวเรามาวางไว้ตรงทางเดินนี้ครับเดี๋ยวค่อยขายคืนนะต่อไปห้องนี้ คือห้องน้ำที่เขาต้องการคือเปลี่ยนอ่างนี้ออกครับทำการซื้อเลย มีอะไรขายได้อีกไหม ไม่มีแล้วทำความสะอาดกันก่อนปืด เช็ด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  ปูดเช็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 ดนี่ง่ายดาย โอ้โหพาที่แล้วไม่ยอมใช้ จะถือมาทำไมให้ดูเท่เฉยๆ น่าสิเบิดแล้วแหละแล้วตรงนี้เขาบอกให้เปลี่ยนสีผนังฝั่งนี้ด้วยครับถ้าเหมาะกับพื้นกระเบื้องขาวดำงั้นเหรอสีนี้ก็สวยดีนะกระเบื้องสีนี้แหละสวยแล้วปึ๊บเข้ามาวางเลยครับ นี่เฮ้ยสวยสวยอันนี้สวยอยู่ เหมาะเหมาะเหมาะ เหมาะเหม็งเหมาะเหม็ง ปึ๊บ โอ้ ปาบ ปาบปาบ ปาบ เติมครับเติมนี่ ปาบ ปึ๊บเหลือข้างบน ปึ๊บ สุดท้ายแล้ว โอเคเรียบร้อย3ดาววาซานยังต้องซื้อนี่ก่อนครับ 5,000 ปืดสีขอบด้านข้างออกสีเขียวบ้านเขาออกโทนเขียวครับสว่างสว่างพาสเทลหน่อยเดี๋ยวนะมันติดยังไงวะอ๋อเป็นที่กั้นแบบนี้เหรอปั๊บ ฮอนน่า อุ๊ยอันนี้คืออะไรอ๋อ ปรับได้ครับปรับที่กั้นได้ครับจะกั้นให้สุดเลยไหมแบบไม่มีใครเข้าได้เลย <laughs> กั้นทำไมขนาดนั้นเนี่ยประมาณนี้แหละกลางห้อง โอ้ สวยนะเนี่ยนี่ไงเขาก็ใช้สีเขียวอยู่นี่ไงแต่เขาเขียวไม่สวยอ่ะเขียวเข้มเกินมันเขียวพาสเทลอย่างนี้นี่ น่ารักออกขายพวกนี้คืนหนึ่งครับนี่ ต่อไปคือมาจัดห้องรับแขกตรงนี้ให้กลับมาอยู่ในสภาพที่ควรจะเป็นโต๊ะตรงนี้น่าจะอยู่แถวโต๊ะกินข้าวตรงนี้หรือเปล่าครับเอาไว้มุมนี้ปึ๊บแล้วเก้าอี้ตัวนี้ก็นี่ไง1ตัวอีกตัวที่2ตัวที่3ปึ๊บปึ๊บเปลี่ยนใจทั้ง4ตัวไว้นี่ให้หมดเลย ปั๊บ นี่ไงมุมครัวของเราอันนี้น่าจะเสื่อโยคะเดี๋ยวเราย้ายมาเก็บไว้แถวนี้ครับอ่ะนี่ไง โอเคตัวนี้ใส่โยคะได้ใส่ไปเลยส่วนตรงนี้อุปกรณ์ก็วางไว้ตรงนี้แหละครับเครื่องเกมจอยอ่ะอุปกรณ์เกม เดี๋ยวเราเอามา วางไว้ข้างทีวีฝั่งนี้ ปึ๊บอันนี้เป็นของกินที่ครัวนี่ค่ะ ปึ๊บผมก็วางๆไปงั้นแหละแล้วก็เอาโต๊ะตัวเนี้ยไว้ฝั่งนี้ ไว้วางของเฉยๆกรุณามองให้สวยด้วยนะครับรอบนี้เราได้แค่ 7,300 เองเหรอมันคุ้มป่ะนี่ ไหนดูรูปสิ before after ข้างนอกก็ไม่แตกต่างครับข้างนอกเราไม่ได้แก้ไขอะไร ห้องตรงนี้ที่ตู้มันพังเสียหายปั๊บนี่ไงเราเปลี่ยนเป็นตู้ที่เขาต้องการแล้วอันนี้น้อยหนึ่งนะ ห้องน้ำก็เปลี่ยนใหม่เป็นแบบชาวโอ้โหเห็นแต่เสามุมไม่สวยเลยที่จะเห็น shower หน่อยปะโถนี่กำแพงมันแสบตาใช่ไหมพี่เปลี่ยนเป็นสีเขียวสวยลายวุ้ย งามแท้ Save photo and continue เอาไป3ดาว กลับมาที่บ้าน ปึ๊บ ดูซิมีอะไร เฮ้ย ตรงนี้มีแจ้งเตือนว่ะ และคนนี่ครับพูดถึงการขายหรือว่าการเซลล์การซื้อนี่ครับ ขายบ้านต้องรอนะ เพราะว่าผมยังเพิ่งเริ่มเล่น ยังไม่ไปถึงไหนเลย โอเคครับใน part นี้ขอจะจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันก็ดูสั้นอีกแล้วใช่ไหมล่ะ เฮ้ยอดใจรอหน่อย เดี๋ยวด่านที่มันยาวๆกำลังจะมา เหมือนเดิมครับใครที่ดูถึงตอนนี้แล้วที่ชื่นชอบคลิปนี้ยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์สักหนึ่งครั้งด้วยนะครับผม วันนี้คุณต้องลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดี